พระนาคเสนก็ทูลว่าขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้หาใครเสมอมิได้ผู้เสมอกับผู้หาใครเสมอมิได้ผู้หาใครเปรียบมิได้ผู้หาใครเหมือนมิได้ผู้มีพระคุณอันใครชั่งมิได้ผู้อันใครๆไม่อาจนับได้ใครๆไม่อาจประมาณได้ใครๆไม่อาจวัดได้ผู้อันใครๆนับพระคุณมิได้ผู้บรรลุบารมีผู้มีพระทิฏฐิคือความเพียรหาที่สุดมิได้ผู้มีพระเดชหาที่สุดมิได้ผู้มีพระวิริยะหาที่สุดมิได้ผู้มีพระพละคือกำลังหาที่สุดมิได้ผู้ถึงพระพุทธพละบารมีทรงทำมารพร้อมทั้งไพร่พลให้พ่ายแพ้ทำลายข่ายคือทิฏฐิทำอวิชชาให้สิ้นไปทำวิชาให้เกิดขึ้นชูคบเพลิงคือพระธรรมบรรลุความเป็นพระสัพพัญญูชนะสงครามแล้วก็ทรงสร้างธรรมนครเมืองคือพระธรรมขึ้นฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรธรรมนครของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีศีลเป็นปราการเป็นกำแพงมีหิริเป็นคูน้ำรอบมีญาณคือ ปัญญาเป็นซุ้มประตูมีวิริยะเป็นป้อมมีศรัทธาเป็นเสาระเนียดมีสติเป็นนายประตูมีปัญญาเป็นปราสาทมีพระสูตรเป็นทางสี่สายมีพระอภิธรรมเป็นทางสี่แยกมีพระวินัยเป็นโรงวินิจฉัยมีสติปัฏฐานเป็นทางเดินขอถวายพระพรที่สองข้างทางเดินคือสติปัฏฐานนั้นมีตลาดแผ่ยาวเหยียดไปเห็นปานชนี้เช่นว่าตลาดดอกไม้ตลาดของหอมตลาดผลไม้ตลาดยาแก้พิษตลาดยาทั่วไปตลาดยาอมตะตลาดแก้วตลาดสิ่งทั้งปวง